สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอวัยรุ่นทั้งสองคนครับนี่ครับอ้าวยิ้มใหญ่กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องดอนวิถีไทยบ้าน
ครับผม
ยูน Channel อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองคนนี้เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
มาทำเกษตรเนาะใจรักแล้วก็มาทำในสิ่งที่เรียกว่าหลายๆคนไม่ค่อยทำก็คือมาอยู่กับครอบครัว อ่าน้อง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 ดอนนี่มาอยู่บ้านนานละปีสองปีละ
ปีสองปีก็หลายคนชอบมาอยู่บ้านหรือว่าชอบมาดูแลทางบ้านตอนที่พ่อแม่นี้คือนั่งรถเข็นแล้วหรือว่าท่านแบบลุกไม่ไหวนะครับแต่ทางพวกผมก็คืออยากจะมาดูแลตอนที่ท่านแบบไปเที่ยวกับเราได้
อ่า อือฮึ อืม อืม
ไปกินข้าวกับเราได้ไปไกลได้นะครับนี่คืออยากจะมาดูแลตอนนี้มากกว่า
อืม
ครับ
แล้วก็ รูปแบบการใช้ชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับพี่ครับผมยังทำนาถอนมันยังปลูกผักอะไรต่างๆนะครับแต่อ้อยอ้อยอ้อยไม่มี
ทำนา ถอนมัน ตัดอ้อย อ่าปลูกผักต่างๆเหล่านี้ อ้อยไม่มีใช่ไหมครับ
<laughs> กรีดยางกรีดยางมีมียางให้กรีดอยู่ครับ
<laughs> กรีดยางกรีดยางเนาะ ประมาณนั้นนะครับส่วนน้องยูนก็เพิ่งมา
ครับเพิ่งมา
อ่าก็เลยพามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าการใช้ชีวิตจะต้องเป็นแบบไหนจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
จะคุ้มไหมกับการที่คุณจะออกมาอยู่ จากงานประจำแล้วมาทำแบบนี้ใช่ไหมครับแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหาเงินมาจากไหนวะแล้วจะต้อง
ใช่ อืม
ทำอะไรบ้างแล้วก็ทำไงจะให้ให้เราอยู่ได้บ้างประมาณนี้ครับ
อืม บางทีเรามาเราอาจจะอย่าไปหวังเรื่องเรื่องเรื่องตัวเงินเราหวังเรามาเก็บความสุขเรามาพักผ่อนก่อนก็ได้
ค่อยเป็นค่อยไป ครับผม
เรากลับมาอยู่บ้านเราบางทีเรา อ่าเราเหนื่อยกับการทำงานประจำอะไรต่างๆเราก็มาอยู่กับตรงนี้เรามามาอยู่กับพ่อแม่อยู่มาเอามาเก็บแบบอะไรที่เราเหนื่อยเราจะหนักใจเราก็เอาทิ้งก่อนเรามาอยู่บ้านเราตั้งหลักใหม่ก่อนก็ได้บางคนอาจจะมาตั้งหลักนะอาจจะไม่ได้แบบ
อืม ครับ
แบบจะจะทิ้งงานประจำบางทีมันตั้งหลักมาเอาแรงเอากำลังใจแล้วค่อยไปสู้งานต่ออย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่คนเลย
อืมอย่างนั้นก็ได้เนาะ แต่น้องดอนนี่คือพอมาอยู่บ้านแล้วก็ มีรายได้หลายทางอยู่
มีอะไรทางก็คือคือผมได้เอาอาชีพเก่าก็ไม่ใช่อาชีพเก่าหรอกสิ่งที่เรียนมานะครับคือ
อ่า <laughs>
สายโปรแกรมเมอร์นะครับก็ยังสามารถรับเขียนพวกเว็บไซต์พวกแอปบนมือถืออะไรต่างๆที่ตัวเองทำอยู่ตอนที่ตัวเองทำอยู่เอกชนนะครับก็ก็ทำแนวโปรแกรมเมอร์นะครับก็มาทำอยู่บ้านได้นะครับทำผ่านหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ
อ่าฮะ อืม ครับผม อืม อืม ครับ
คือดีหน่อยนะครับที่งานผมจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์สักส่วนใหญ่
อืมแต่เห็น
นะครับทำที่ไหนก็ได้ออนไลน์ทั่วโลกอะตอนนี้
เห็นในเฟซเฟซบุ๊กส่วนใหญ่ก็ไปตัดยูคาบ้างไปถอนมันบ้างอยู่นะ
<laughs> ทำลายป่า <laughs> ก็มีทุกอย่างก็พยายามก็คือเราสามารถช่วยงานทางบ้านได้ด้วยนะครับทำงานของเราช่วงกลางคืนกลางวันเราก็อาจจะไปช่วยพ่อตัดหญ้าให้วัวไปเลี้ยงวัวอะไรเงี้ยเราก็คือได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยนะครับ
<laughs> อา อะฮะ อือฮึ อืม นั่นแหละครับ concept ก็คืออยากจะอยู่กับพ่อแม่อยากจะดูแลตอนที่ท่านยังแบบ
ยังมีแรงไปไหนมาไหนได้ใช่ครับ
ไปไหนมาไหนได้ยังมีแรง อาความสุขใจมันก็อยู่แค่นั้นนะผมว่า
ใช่ใช่
อืมส่วนน้องยูนก็เพิ่งมาเป็นยังไงครับความรู้สึกที่ได้เพิ่งมานี่
ครับก็ มีความสุขครับผม
อืม
แล้วก็ก็งานอาจจะหนักนิดนึง แต่ว่ามีความสุข
อืม
ก็ต้องมาขอความรู้จากช่องวิถีไทยบ้าน แล้วก็ช่องอาจารย์กรอีก
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ครับ
ครับ
นะครับส่วนน้องดอนนั่นก็คือก็มีรายได้จาก YouTube เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ซึ่งมันก็คือกิจวัตรหรือไม่ก็สิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่
ถือว่าเป็นรายได้เสริม
รายได้เสริมก็อาจจะเป็นบางคนอาจจะเหมือนพี่
อา
PAKORN เป็นรายได้หลักก็ยังก็ยังพูดได้เลย
<laughs>
นะครับในจริงจริงๆครับบางคนอาจจะทำแล้วมันมีผู้ติดตามมีคนดูเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นรายได้หลักของของของตัวเองได้เลยนะครับ
เออ อืม
ส่วนอย่างอื่นเราก็เป็นรายได้รองเป็นรับจ็อบอะไรนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เหมือนวันนี้ผมมารับจ็อบติดตั้งกล้องวงจรปิดให้พี่PAKORNดูงานให้พี่ PAKORN
อา วันนี้มาดูหน้างานก่อนเนาะอืมเพราะว่าเราเห็นว่า
ดูหน้างานครับ
เออ คนรุ่นใหม่เขา เขามีไอเดีย แล้ว แล้วที่สำคัญที่สุด คืออย่างที่บอก เขาอยู่ใกล้เรา แล้วก็อย่างน้อยถ้าเกิดว่าคนที่ติดตั้งอยู่ใกล้ ๆ เราดูแลเราได้ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ ใช่สำคัญที่สุดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาบางทีคือหาช่างไม่ได้อะไรไม่ได้ก็บางทีเอาทิ้ง
นะครับ อืม
ซึ่งบางทีมันปัญหาเล็กๆน้อยๆ
อืม
นะครับ ให้ช่างมาดูแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานต่อได้ แต่บางคนอาจจะไม่มีช่างไม่มี
อืม
service หลังการขายเสียอะไรนิดหน่อยก็เอาทิ้งต้องไปซื้อใหม่
อืม
อันนี้ก็คือเปลืองไปอีก
ช่าง ช่างบางช่างน่ะ เขา เขาไม่ซ่อมนะ เขาจะให้ลูกค้าซื้อใหม่เลย เขาคิดว่าชาวบ้านไม่รู้
<laughs>
เขาก็แบบพอเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไป
ได้ขายของอีก
เอาไปซ่อมใช้เองหรือไม่ก็ขายต่อประมาณเนี้ย
เออซ่อมนิดหน่อยอะไร <laughs> มีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน ก็นี่แหละครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ส่วนยูน Channel ก็ ตอนนี้ก็ยังจับทิศทางอะไรตัวเองก็ยังคงแบบยังไม่ค่อยจะเข้าใจก็เลยให้ต้องบอกว่าให้รุ่นพี่ที่แบบว่ามาอยู่นานแล้วล่ะ ได้มาปรึกษาหารือกัน
ครับ
ส่วนผมก็
ชี้แนวทาง อะไรประมาณนี้
เหมือนกันนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสบายๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาพบปะกันครับ โอเค ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามช่องอะไรยังไง ยูน Channel ก็ไปดูได้นะครับ
ดู Channel ครับ
แล้วก็
วิถีไทยบ้านครับ
วิถีไทยบ้าน ส่วนบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวันนี้
ไม่มา
ไม่มา
งานงานเยอะงานเยอะ
ไม่มาตามนัดงานเยอะนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองช่องเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับ
คร
สัวัสดีครับ
บขอบคุณครับ
ครับผม